Mr.K สตูดิโอภูมิใจเสนอ The Outsider หนังแก๊งยากุซ่าในปี สองพันสิบแปด ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ เรือนจำแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองได้จบลงผ่านไป สาม ปีมาแล้ว ทหารนิกยังถูกคุมขังในเรือนจำของญี่ปุ่น เขาเป็นชาวต่างชาติเพียงคนเดียวที่ถูกคุมขังในเรือนจำแห่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน นิกต้องคอยทำความสะอาดและต้องมีผู้คุมอยู่เสมอ จนเขาเห็นกลุ่มชายคนหนึ่งเดินออกมาจากห้อง และนิกก็ได้ยินเสียงเหมือนคนดิ้นทุรนทุราย เขาจึงเปิดประตูเข้าไป จนไปเจอชายคนหนึ่งถูกจับมือและถูกแขวนคอ เขาจึงตัดสินใจเข้าไปช่วยชายคนนั้น จนรอดชีวิตกลับมาได้ ทั้งสองคนก็ถูกผู้คุมลากตัวมาสั่งสอน พวกผู้คุมรู้เห็นการแขวนคอของชายคนนั้น เพราะชายคนนั้นเขาคือคนในแก๊งยากุซ่าที่กำลังแอบส่งจดหมายไปให้พวกของตัวเองที่อยู่ข้างนอก เพื่อให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนจะได้มาช่วยเขาได้ แต่ผู้คุมเห็นเขาซะก่อน ทางคู่จึงถูกสั่งขังเดี่ยว นิกที่ไม่รู้เรื่องก็ต้องซวยไปด้วย นิกถูกขังเดี่ยวมาหลายวัน ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ของทหาร ก็คิดแต่ว่าเพื่อนตัวเองต้องมาช่วย แต่ก็ไม่มีใครสักคนที่มาช่วยเขาได้ จนสุดท้ายแล้วทางคู่ก็ถูกจับขังร่วมกัน ชายคนนั้นแนะนำตัวเอง และขอบคุณนิกที่ช่วยชีวิตเขาไว้ เขาชื่อว่าคิโยชิ เขามีลูกน้องมากมาย คิโยชิอยู่ในแก๊งยากุซ่าชิโรมัตสึ แก๊งที่ควบคุมเมืองโอซาก้า ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้พอรู้จักกันบ้างแล้ว ชิโยชิจึงอยากจะให้นิกช่วย ให้เขาออกไปจากคุก โดยเขามีแผนการนั่นก็คือ ชิโยชิจะทำร้ายตัวเองจนได้รับบาดเจ็บ แล้วนิกต้องเรียกผู้คุมให้เข้ามาช่วย ชิโยชิจะออกจากเรือนจำเพื่อไปยังโรงพยาบาล ตอนที่เขาอยู่ในโรงพยาบาล เขาจะให้ลูกน้องมาช่วย และเขาก็จะได้ออกไปจากคุก แล้วชิโยชิจะส่งคนมาช่วยนิกออกจากคุกเหมือนกัน บุญคุณต้องทดแทน นั่นก็คือสัญญาของชิโยชิจากแก๊งชิโรมัตสึ จนถึงวันเวลาที่เหมาะสม ชิโยชิจัดการกรีดท้องตัวเอง นิกเรียกผู้คุมให้มาช่วยเขา พาเขาไปส่งโรงพยาบาล เป็นไปตามแผนทั้งคู่ จนหลายวันต่อมา นิกก็ถูกปล่อยตัว และมีคนของชิโยชิมารับตัวเขาหน้าเรือนจำ อิสระครั้งแรกในหลายปีของนิก และเขาก็ถูกนำตัวไปยังแก๊งชิโรมัตสึ ชิโยชิจะให้เขาเข้ามาทำงานในแก๊งยากุซ่าด้วย โดยพี่ใหญ่ของชิโยชิ เขาชื่อว่าโอโรชิ เขามีอำนาจรองจากหัวหน้าแก๊งชิโรมัตสึ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ชอบนิกเท่าไหร่ เพราะชาวต่างชาติจะเข้าแก๊งยากุซ่าญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องง่าย และยอมรับกันได้ แต่โอโรชิก็เห็นแก่ชิโรชิ เขาจึงต้องรับนิกเข้ามาในแก๊ง โอโรชิจึงสั่งให้นิกไปทำงานแรกของเขา ให้เขาเข้าไปเจรจากับชาวต่างชาติคนหนึ่งที่ทำธุรกิจอยู่ในเมืองโอซาก้า ชิโยชิจะปล่อยให้เขาเข้าไปคนเดียว ให้นิกเข้าไปจัดการเอง เจ้าของโรงงานเขาชื่อว่าพาเน็ต เขาทำสัญญากับสหรัฐในการซื้อขายเหล็กและอาวุธสงครามจากประเทศญี่ปุ่น โดยพวกแก๊งยากุซ่าต้องการซื้ออาวุธพวกนี้กลับมา แต่เหมือนว่าพาเน็ตจะไม่ยอม เพราะเขาทำสัญญากับสหรัฐไปแล้ว นิกเจรจาไม่สำเร็จ เขาจึงเอาเครื่องพิมพ์ดีดตีหัวพาเน็ตไปหลายที เพื่อสั่งสอนเขา นี่คือแก๊งชิโรมัตสึที่ควบคุมเมืองนี้ นิกได้เดินออกมาหาชิโยชิ เหมือนชิโยชิจะรู้ว่ามันต้องออกมาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เขาจึงไม่ว่าอะไรนิก ชิโยชิจึงพานิกไปดื่มในร้านของเขา จนมีแก๊งคู่อริเข้ามาในร้าน นั่นก็คือแก๊งเซอิสุ แก๊งที่คุมพื้นที่โกเบ แต่พวกมันต้องการขยายอาณาเขตมาที่โอซาก้าด้วย หัวหน้าแก๊งเซอิสุคนก่อนเป็นเพื่อนรักกับหัวหน้าแก๊งชิโรมัตสึ แต่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยตกมาถึงรุ่นลูก ความสัมพันธ์ของแก๊งก็เริ่มห่างออกไป พวกคนในแก๊งเซอิสุเข้ามาคุยเรื่องที่เจ้าของโรงงานถูกทำร้าย นั่นก็คือพาเน็ตที่นิกเข้าไปเจรจาด้วย เพราะพวกแก๊งเซอิสุมีสัญญาการซื้อขายกับพาเน็ต พวกเขาเป็นหุ้นส่วนกัน เหมือนชื่อเสียงของแก๊งชิโรมัตสึค่อยๆหมดไปตามยุคสมัย พาเน็ตจึงไม่อยากทำการค้าด้วย จึงหันหน้าไปทำการค้ากับแก๊งเชอิสึแทน นิกทนคำขู่จากแก๊งเชอิสึไม่ไหว เขาจึงหยิบแก้วน้ำตีไปที่หัวคนในแก๊ง ทุกคนชักปืนออกมา โอโรชิจึงไล่พวกมันออกไปจากร้านของพวกเขา การทำแบบนั้นของนิก เขาก็ไม่รู้ว่าจะมีผลเสียอะไรตามมาหรือเปล่า เขาทำลงไปในอารมณ์ชั่ววูบ ชิโรชิจึงพานิกไปยังห้องเช่าใหม่ ที่เขาเตรียมไว้ให้แล้ว และให้นิกใส่สูทแต่งตัวดีเพื่อไปทำงานกับชิโยชิ พวกเขาเข้าไปในบ่อนที่ตั้งในเขตโอซาก้า โดยไม่ได้ขออนุญาตจากแก๊งชิโรมัตสึ ทั้งคู่จึงเข้าไปหาเจ้าของบ่อน ชิโยชิถามเขาไปว่าใครคุมเมืองนี้ เขาจึงตอบว่าแก๊งชิโรมัตสึ แล้วทำไมไม่ขออนุญาตพวกเขาก่อน ชิโยชิจึงตบสั่งสอนไปหลายที เพื่อให้รู้ว่าการจะทำอะไรให้ขอเจ้าถิ่นก่อน ชิโยชิเขาจึงไม่ปล่อยคนนี้ไว้แน่ เขาจัดการแทงไม่ยั้ง แล้วปล่อยให้เลือดไหลจนตาย หลังจากงานเสร็จพวกเขาก็มานั่งดื่มในร้าน นิกเริ่มคิดแล้วว่า เขาต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดเลยหรือเปล่า แต่นิกก็ไม่มีครอบครัวญาติพี่น้องที่จะต้องขับไปหา เขามีแต่ชิโยชิที่คอยดูแลเขา จนนิกได้ไปเจอกับน้องสาวชิโยชิ เธอเข้ามาเที่ยวที่ร้าน ชิโยชิจึงเข้าไปหาเธอ บอกให้เธอกลับบ้าน อยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย แก๊งเซอิสึอาจจะยกพวกมาถล่มที่ร้านนี้ก็ได้ เขาจึงฝากให้นิกช่วยไปส่งน้องสาวที่บ้าน ทางคู่จึงได้รู้จักกัน เธอชื่อมิยู อยู่กับพี่ชายสองคน ชิโยชิเป็นทั้งพ่อและพี่ชายคอยดูแลเธอมาโดยตลอด ทางคู่จึงรู้สึกดีต่อกันตั้งแต่แรกเห็น นิกและมิยูจึงตกลงเป็นแฟนกัน วันต่อมา นิกก็เข้าไปหาชิโยชิเพื่อไปทำงานซื้อขายปืน ชิโยชิได้ข่าวมาจากโอโรชิว่ากองทัพสหรัฐกำลังขนส่งปืนกลับไปที่สหรัฐ พวกเขาจะแอบซื้อขายบางส่วนจากทหารสหรัฐ และงานนี้นิกต้องจัดการด้วยตัวเอง ชิโยชิจะไม่เข้าไปช่วยเขา นิกรับงานนี้ พอตกดึกเขาก็ไปที่ท่าเรือ เขาเข้าไปก็ไปเห็นศพคนที่เพิ่งตาย และคนของแก๊งเชอิสึก็โผล่ออกมา คนเดิมที่นิกเคยทำร้ายไป นี่เป็นหน้าน้ำของแก๊งเชอิสึ แก๊งชิโรมัสึไม่มีสิทธิ์ค้าขายในท่าเรือนี้ เขาจึงสั่งฆ่านิกทิ้ง แต่นิกก็แย่งปืนได้ และฆ่าคนของแก๊งเซอิสึไปสองคน หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น หัวหน้าแก๊งชิโรมัสึก็เรียกประชุม เขาชื่อชิโรมัสึเป็นเพื่อนรุ่นพ่อของแก๊งเชอิสุ รุ่นก่อนไม่เคยมีปัญหาพื้นที่ในการทำมาหากิน พวกเขาแบ่งกันอย่างชัดเจน ตั้งแต่แก๊งเชอิสุตกมาอยู่ในมือของรุ่นลูก มีแต่ความขัดแย้ง และครั้งนี้นิกก็ได้ไปฆ่าคนของแก๊งเชอิสุอีก ยิ่งสร้างความบาดหมางไม่ดี ชิโยชิจึงสงสัย พวกแก๊งเชอิสึรู้ได้ยังไง ว่าพวกเขาจะมีการซื้อขายปืนกัน ต้องมีคนเป็นไส้ศึกให้พวกมันอยู่ในกลุ่มของชิโรมัตสึแน่นอน พวกเขาจึงต้องส่งของไปขอโทษแก๊งเชอิสึก่อนที่มันจะเกิดสงครามระหว่างแก๊งขึ้น สิ่งนั้นก็คือ นิ้วมือของคนทำผิด นิกจึงตัดสินใจตัดนิ้วตัวเองสองนิ้วเพื่อขอโทษ และชิโยชิก็ตัดนิ้วตัวเองที่ได้ส่งนิกไป นี่คือกฎของแก๊งยากุซ่า ลูกน้องชิโยมัตสึจึงนำนิ้วมือทั้งสามนิ้วไปให้เพื่อขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป เซอิสึรับคำขอโทษจากชิโรมัตสึ ส่วนนิกก็ถูกพาตัวไปยังในป่า ไปในสถานที่ที่ห่างไกล เขาเข้าไปเจอกลุ่มคนที่ยืนต้อนรับเขาอยู่ และนี่คือการทำพิธีต้อนรับนิกเข้าแก๊งอย่างเต็มตัว น้ำชานี้จะเป็นตัวตัดสิน ถ้านิกดื่ม คือเขาจะได้เข้าร่วมแก๊งต้องอยู่กับแก๊งไปตลอด หรือไม่ดื่มจะอยู่คนเดียวโดยไม่มีใคร นิกตัดสินใจเข้าร่วมแก๊งยากุซ่าชิโรมัตสึพวกเขาต่างฉลองกันที่นิกได้เข้ามาเป็นพี่น้องกันแล้วชิโยชิจึงเข้ามาคุยกับนิก เรื่องมิยูเขารู้แล้วว่านิกกับมิยูอยู่ด้วยกันแล้ว ชิโยชิจึงสั่งห้ามให้ทั้งคู่คบกัน มันจะเป็นอันตรายต่อมิยูคนที่ต้องการเล่นงานนิกอาจจะทำให้มิยูโดนไปด้วย พี่ชายอย่างชิโยชิจึงไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น เขาจึงสั่งห้ามนิก แต่ด้วยความที่นิกรักเธอเข้าไปแล้ว มันจึงห้ามนิกไม่ได้ ทางคู่ก็ยังแอบคบกันอยู่ และนิกก็เข้ามาเป็นคนในแก๊งคุมบ่อนหาเงินเข้าแก๊งในมากมาย จนโอโรชิเริ่มจะไม่พอใจนิก เหมือนโอโรชิจะแอบชอบมิยูจนมาถึงวันหนึ่งแก๊งของเชอิสุก็เข้ามาคุยเรื่องธุรกิจกับชิโรมัตสึ แต่ตัวหัวหน้าแก๊งเซอิสุไม่มาเอง ชิโรมัตสึจึงรู้สึกไม่พอใจ เหมือนไม่ให้เกียรติกัน โดยเชอิสุจะเสนอให้เขาเข้าร่วมหุ้นกัน แต่เชอิสุต้องเป็นคนคุมอำนาจ ยิ่งทำให้ชิโรมัตสึไม่พอใจมาก เหมือนเขากำลังจะถูกยึดแก๊งไปทั้งหมด แต่โอโรชิอยากให้ชิโรมัตสึคิดดูก่อน โอกาสแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆ ผลสุดท้ายการเจรจาก็ไม่สำเร็จ หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกไปดื่มกัน โอโรชิอยากจะให้เข้าร่วมกับเซอิสุเพื่อโอกาสในการทำธุรกิจร่วมกัน แต่เขาก็ตัดสินใจไม่ได้อยู่ดี โอโรชิเริ่มเมา หลังจากปิดร้านเขาก็เข้าไปคุยกับมิยูเพื่อรื้อฟื้นวันเก่าๆทั้งคู่เพราะทั้งคู่เคยคบกันมาก่อน แล้วเลิกกันไป แต่โอโรชิไม่ลืมมิยูได้ เขายังรักเธออยู่ โอโรชิพยายามขืนใจเธอและทำร้ายเธอ โอโรชิเห็นคนที่เขารักเจ็บ เขาจึงหยุดและขอโทษมิยูไปกับสิ่งที่ทำลงไป วันต่อมาพวกเขาก็เข้าไปดูการแข่งขันซูโม่และทั้งสองแก๊งก็ได้นัดเจอกันเพื่อคุยถึงเรื่องธุรกิจ วันนี้เซอิสึมาด้วยตัวเอง แต่การเจรจาก็ไม่เป็นผลเหมือนเดิม คนรุ่นลูกอย่างเซอิสุจะเข้ามายึดแก๊งของชิโรมัตสึที่ก่อตั้งมานาน มันเป็นไปไม่ได้ที่ชิโรมัตสึจะยอมรับข้อเสนอนี้ได้ ก่อนที่ทั้งคู่จะจากกัน ชิโรมัตสึได้บอกไปว่าตอนกลับโกเบระวังตัวแล้วกัน พวกเขาก็แยกย้ายกัน จนนิกเดินมาเจอเพื่อนเก่า ตอนที่เป็นทหารร่วมรบด้วยกัน เขาจึงชวนนิกไปดื่มด้วยกัน หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบ เขาก็ไม่เคยเห็นนิกอีกเลย โดยเขาจะขอไปยังบ้านของนิก แต่นิกก็ตอบปฏิเสธไป เขาจึงขู่นิกไปว่าตอนนี้เหมือนนิกกำลังหนีทหารอยู่มาอยู่ในแก๊งยากุซ่าถ้าเขาเอาข่าวนี้ไปรายงานกับกองทัพสหรัฐนิกต้องซวยแน่ นิกจึงตอบตกลงไปกินต่อที่บ้านของนิกเพื่อพูดคุยกับเพื่อนเก่าแต่นิกกลับฆ่าปิดปากเพื่อนตัวเองไม่ต้องมีใครรู้อีกว่านิกอยู่ที่นี่ พอรุ่งเช้านิกก็ได้ไปหามิยูตามปกติแต่เธอมีอาการเปลี่ยนไป จนนิกเห็นหน้าเธอที่ถูกทำร้ายนิกก็รู้สึกโกรธคนที่ทำร้ายมิยูและเธอก็ได้บอกกับนิกไปว่าเธอท้องทางคู่กำลังจะมีลูกนิกก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนเขาจะเริ่มคิดแล้วว่าถ้าเขามีครอบครัวมีคนที่เขารักพวกเขาอาจจะเป็นอันตรายได้นิกจึงตัดสินใจไปหาชิโยชิไปบอกทุกอย่างให้ชิโยชิรู้ว่าเขาแอบคบกับมิยูตอนนี้เธอท้องทางคู่กำลังจะมีลูกกัน แต่เหมือนชิโยชิคิดไว้แล้วว่าคงห้ามนิกไม่ได้ตั้งแต่แรกเขาจึงไม่โกรธตอนนี้นิกจะเข้ามาเป็นครอบครัวชิโยชิอย่างแท้จริง ชิโยชิจึงเอาดาบซามูไรของตระกูลมาให้นิกเขาจะเป็นคนต่อไปที่จะปกป้องมิยูและลูกนิกขอบคุณชิโยชิมากที่คอยช่วยเหลือเขามาโดยตลอด นิกจึงอยากให้ชิโยชิช่วยเขาอีกอย่างนั่นก็คือฝังศพเพื่อนของนิก ทางคู่ช่วยกันฝังศพสัญญาจะเป็นพี่น้องกันจะคอยช่วยเหลือกัน จนถึงวันต่อมา ทางคู่ก็ได้พาชิโยมัตสึไปตัดชุดร้านประจำและปล่อยให้เขาเข้าไปวัดชุดกับช่างทางคู่นั่งรออยู่ได้สักพักนิกก็รู้สึกถึงความผิดปกติเขาจึงเดินเข้าไปดูพอเปิดเข้าไปก็เห็นชิโรมัตสึกำลังถูกรัดคอ นิกจึงเข้าไปช่วยชิโยชิจัดการยิงหัวคนนั้นตอนนี้ไม่ปลอดภัยแล้วต้องหนีออกจากที่นี่ทั้งสามคนวิ่งหนีขึ้นไปบนรถแต่ก็มีคนของแก๊งเชอิสึเดินตรงมายิงใส่ชิโรชิแล้ววิ่งหนีไป เขาบาดเจ็บหนักแต่สุดท้ายแล้วชิโยชิจึงขาดใจตาย แก๊งเชอิสึจุดชนวนสงครามขึ้นมาแล้วมันต้องการทำสงครามกับแก๊งชิโรมัตสึ แต่แก๊งชิโรมัตสึถ้าไปสู้กับแก๊งเชอิสึไม่มีทางชนะแน่จำนวนคนมันต่างกันเกินไป แต่นี่ก็ไม่สนใจว่าจะชนะหรือเปล่าแต่ขอให้ได้แก้แค้นก็พอ มีอยู่ที่ได้ยินว่าพี่ชายคนเดียวของเธอต้องมาตายเธอก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก นิกกับลูกน้องจึงเปิดศึกฆ่าพวกมันทีละคนจนพวกแก๊งเชอิสึได้ส่งเด็กมาหาเพื่อส่งข่าวให้ชิโรมัตสึ โดยพรุ่งนี้ให้ไปที่ท่าเรือปราศจากปืนเพื่อตกลงในการสงบศึกครั้งนี้ จนวันต่อมาแก๊งชิโรมัตสึก็ไปตามนัดจนได้ไปเจอเชอิสึเขาต้องเสียคนสำคัญไปหลายคนจากฝีมือของแก๊งชิโรมัตสึ ชิโรมัตสึจึงถามไปว่า ต้องการอะไรทำไมต้องเปิดศึกสงครามครั้งนี้ แต่คนที่ต้องการนั่นก็คือโอโรชิที่ตอนนี้หักหลังแก๊งชิโรมัตสึไปอยู่กับแก๊งเชอิสึ ยิ่งทำให้ชิโรมัตสึโกรธมากที่ทั้งหมดเป็นแผนของโอโรชิแต่ด้วยความรักและความผูกพัน ชิโรมัตสึพร้อมให้อภัยโอโรชิเสมอถ้าเขากลับใจได้ แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้นโอโรชิชักมีดออกมาแทงชิโรมัตสึเข้ากลางหลังก็นำแทงเขาไม่ยั้ง จนเขาตายคามือ ส่วนลูกน้องก็ทำอะไรไม่ได้ โอโรชิจึงเดินเข้าไปหาพวกนิกแล้วประกาศไปว่าแก๊งชิโรมัตสึจะไม่มีอีกต่อไป และบอกให้นิกทิ้งไม่อยู่และออกไปจากเมืองโอซาก้าซะ โอโรชิกล้าฆ่าคนที่เลี้ยงดูเขามาจนมายิ่งใหญ่ขนาดนี้นิกจะไม่ยอมปล่อยโอโรชิไปแน่ ส่วนกิจการของแก๊งชิโรมัตสึก็ถูกพวกตำรวจที่ถูกจ้างให้เข้าไปเผาทำลายจนหมดจนไม่เหลือกิจการของแก๊งชิโรมัตสึอีกต่อไป นิกจึงขอให้ไม่อยู่อยู่กับคนของเขานิกจะเข้าไปแก้แค้นคนเดียวแต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดมาได้หรือเปล่าเขาก็ตอบไม่อยู่ไม่ได้แต่ไม่อยู่และลูกต้องปลอดภัย นิกถือดาบซามูไรเดินเข้าไปในบ้านของเซอิสุเขาไม่ได้มาล้างแค้นแก๊งเซอิสุแต่จะมาฆ่าคนที่ทรยศนั่นก็คือโอโรชิ นิกจึงขอให้เขาได้สู้กับโอโรชิแต่โอโรชิก็ตอบปฏิเสธไปจะไม่มีการสู้กับนิก และเขาก็บอกให้นิกกลับบ้านไปแต่นิกไม่เขาชักดาบออกมาเฉือนเข้าคอโอโรชิ จนเขาขาดใจตาย นิกก็สามารถแก้แค้นแทนทุกคนได้แล้วเซอิสึจะไม่ขอยุ่งกับความแค้นของพวกเขาเซอิสึจึงปล่อยตัวนิกไปนิกก็ได้กลับไปหาทุกคนคนที่จงรักภักดีกับนิกพวกเขาจะตั้งแก๊งขึ้นมาใหม่ เพื่อสืบทอดชิโรมัตสึต่อไป ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการสปอยหนัง The Outsider หนังแก๊งยากุซ่าในปี สองพันสิบแปด ครับ สำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ